โบราณสถานสระมรกต ตั้งอยู่ในเขตอำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี ประกอบด้วยรอยพระพุทธบาทคู่ ซึ่งสลักลงไปในพื้นศิลาแลงธรรมชาติลักษณะเหมือนจริง เป็นรอยพระพุทธบาทเก่าแก่ที่สุดในเมืองไทย อายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม และกลุ่มอาคารพุทธศาสนามหายาน มีแผนผังแบบเดียวกับอโรคยาศาลาในสมัยพระเจ้าชัยวรที่ เจ็ด สร้างทับของเดิมราวพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด โบราณสถานสระมรกต รอยพระพุทธบาทคู่ เป็นที่รู้จักในหมู่ชาวบ้านมาเป็นเวลานานแล้ว กำนันผู้ใหญ่บ้านในสมัยก่อน ได้นำชื่อโบราณสถานดังกล่าวแจ้งไปยังราชบัณฑิตยสภา เพื่อประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสำคัญของชาติ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เดิมน่าจะมีสภาพสมบูรณ์กว่าที่เป็นอยู่ แต่เนื่องจากความรู้เท่าไม่ถึงการณ์ เป็นเหตุให้มีการเคลื่อนย้ายชิ้นส่วนศิลาแลงไป ทุบย่อยเพื่อสร้างอุโบสถของวัดต่างๆ ในพื้นที่แถบนี้ เช่น วัดสะข่อย วัดต้นโพธิ์ วัดม่วงขาว วัดโคกปีบ ต่อมาเมื่อมีการขุดแต่งโบราณสถานแห่งนี้ ทำให้เห็นร่องรอยต่างๆ จากรูปแบบแผนผังของอาคารต่างๆ เข้าข่ายลักษณะของอโรคยาศาลา หรือสุขศาลาในสมัยโบราณ กล่าวคือมีสนามใหญ่อยู่ทางทิศตะวันออก ก่อนเข้าสู่กลุ่มอาคารจะมีสนามเล็กอยู่ขวามือมีโคปุระหรือซุ้มประตูอยู่ทางทิศตะวันออก ชักปีกกาออกสองข้างเป็นกำแพงแก้ว ภายในทางซ้ายมือเป็นที่เก็บตำราหรือคัมภีร์ ภายในส่วนกลางจะเป็นปรางประธาน ซึ่งมักจะเป็นที่ประดิษฐานพระโพธิสัตว์ไภสัชคุรุไวฑูรยประภา ผู้รักษาโรค รอยพระพุทธบาทคู่ที่ขุดพบบริเวณโบราณสถานสระมรกต เมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นรอยพระพุทธบาทที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย รอยพระพุทธบาทคู่สลักลงไปในพื้นศิลาแลงธรรมชาติ ลักษณะเหมือนรอยเท้ามนุษย์นิ้วเท้ายาวไม่เท่ากันและเรียงไม่เสมอกัน รอบรอยพระบาทสลักเป็นรูปวงกลมล้อมรอบที่กลางฝ่าพระบาทแต่ละข้างสลักเป็นรูปธรรมจักรระหว่างพระบาทแกะเซาะเป็นร่องรูปกากบาท มีหลุมกลมอยู่ตรงกลาง สันนิษฐานว่ามีไว้สำหรับปักเสาฉัตรหรือเสาเพลิงรองรับเครื่องหมายตรีรัตน์หรือธรรมจักร รอยพระพุทธบาทคู่นี้สันนิษฐานว่ามีอายุอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ เป็นบริโภคเจดีย์สมมติตามคติลังกา เพื่อแสดงว่าพระพุทธศาสนาได้เผยแผ่มาณดินแดนแห่งนี้ ความเชื่อเรื่องรอยพระพุทธบาท รอยพระพุทธบาทเป็นปูชนียวัตถุสถานที่สำคัญ แทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พุทธศาสนิกชนสักการบูชามาตั้งแต่สมัยพุทธกาลจวบจนปัจจุบัน ตามคติความเชื่อเรื่องเจติยสถาน แบ่งรอยพระพุทธบาทออกได้เป็นสามประเภท คือ หนึ่ง รอยพระพุทธบาทที่เป็นบริโภคเจดีย์ เชื่อกันว่าเป็นรอยพระพุทธบาทที่พระพุทธเจ้าเสด็จมาประทับไว้ให้เป็นที่สักการบูชา ตามความเชื่อสมัยหลังในลังกาทวีป ระบุว่ามีอยู่ห้าแห่ง คือที่เขาสุวรรณมลิก เขาสุวรรณบรรพต เขาสุมนกูฏ เมืองโยนกบุรี และริมฝั่งแม่น้ำนำธานที สอง รอยพระพุทธบาทที่เป็นบริโภคเจดีย์สมมติ เป็นรอยพระพุทธที่จำลองขึ้นจากรอยพระพุทธบาทที่เป็นบริโภคเจดีย์ สาม รอยพระพุทธบาทที่เป็นอุทเทสิกเจดีย์ เป็นรอยพระพุทธบาทที่สร้างขึ้นแทนองค์พระพุทธเจ้า